ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ mebmarket.com ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ 7 ที่นี่พี่ใหญ่สุด ภาวินหยุดยืนอยู่หน้าห้องประชุมแต่ยังไม่เคาะประตู เขาหันไปมองหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างหลังพร้อมกับยิ้มอย่างให้กำลังใจ แม้จะรู้จักมาริกาได้ไม่นาน แต่ความรู้สึกของเขาบอกว่า สาวน้อยที่ดูเรียบร้อยไม่มีพิษมีภัยและเหมือนจะใสซื่อคนนี้ แท้จริงแล้วไม่ใช่คนที่จะยอมถูกคนอื่นกดหัวได้ง่ายๆ เธอมีไหวพริบในการเอาตัวรอดและฉลาดพูด ดูได้จากเมื่อวานที่เธอใช้เขาเป็นโล่กันเพื่อนชายคนนั้นออกไป ฉะนั้นหากวันนี้มาริกาถูกนันทวันเล่นงานทางอ้อม ในฐานะที่เป็นเด็กเส้นของเขา เจ้าตัวก็คงไม่หวาดกลัวและตกใจเกินไปนัก มะลิ พี่อยากให้หนูจำไว้ประโยคนึงนะ ที่นี่พี่ใหญ่ที่สุด เขาบอกเธอเป็นนัยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิทธิ์ขาดในการตัดสินใจเป็นของเขาเพียงคนเดียวเท่านั้น จะจำไม่ขึ้นใจเลยค่ะ เธอยิ้มกว้าง สีหน้าไม่มีร่องรอยกังวลเลยแม้แต่น้อย เห็นดังนั้นเขาจึงเคาะประตูห้องประชุม แล้วเปิดเข้าไปโดยเบี่ยงตัวให้มาริกาเป็นฝ่ายเดินเข้าไปก่อน มาริกามองคนที่นั่งอยู่ในห้องประชุม เห็นคนคุ้นเคยบางคนนั่งมองอยู่ก่อนแล้ว แต่ทำทีเหมือนไม่รู้จักกัน ตนจึงแกล้งทำเป็นว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนบ้าง ภาวินปิดประตูไว้ตามเดิมแล้วมองผ่านๆ ในห้องนั้นมีนันทวันนั่งอยู่กับหญิงสาวหน้าตาดีคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นแต่งหน้ามาอย่างพิถีพิถันจัดเต็มและรู้จักแต่งตัว ซึ่งภาวินมองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นแบรนด์เนมระดับไฮเอนด์ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า เขาเดินเข้าไปนั่งฝั่งตรงข้ามกับคนทั้งคู่ และเลื่อนเก้าอี้ข้างตัวออกเพื่อให้มาริกานั่งข้างเขา น้องเบนจี้จ๊ะ นี่คือคุณวินค่ะ เป็นผู้บริหารของ ANS คุณวินคะ นี่น้องเบนจี้ เป็นบล็อกเกอร์รีวิวเครื่องสำอางชื่อดังค่ะ นันทวันแนะนำให้ชายหนุ่มเพียงคนเดียวในห้อง รู้จักกับสาวสวยข้างตัว โดยไม่สนใจมาริกาที่นั่งอยู่ข้างเขาเลยแม้แต่น้อย สวัสดีค่ะ เบญญาภาส่งยิ้มหวานให้เขา ขณะที่มาริกาเห็นสายตาแพรวๆที่คู่อริมองภาวินแล้วได้แต่ลอบเบะปากอย่างไม่ชอบใจ สวัสดีครับ ภาวินรับไหว้พร้อมกับยิ้มให้บางๆ ก่อนจะแนะนำมาริกาให้คนทั้งคู่รู้จักบ้าง นี่น้องมะลิครับ เป็นพรีเซนเตอร์ของลิปสติก Are You Ready มาริกายกมือไหว้นันทวันเพราะอีกฝ่ายอาวุโสกว่า แต่กับเบญญาภาเธอแค่ผงกศีรษะให้พร้อมกับยิ้มกว้างจนเบญญาภาต้องยิ้มตอบอย่างขอพิธี น้องมะลิดูเด็กจังเลยค่ะ เรียนปีไหนแล้วคะเนี่ย นันทวันเอ่ยปากถามเสียงอ่อนเหมือนผู้ใหญ่ถามเด็ก ปี 4แล้วค่ะ เห็นคุณหน่อยบอกว่าคุณอยากรีวิวสินค้าให้เรา ภาวินเปิดประเด็นถามเบญญาภาทันทีเพราะไม่อยากเสียเวลา อีกทั้งยังจงใจเรียกนันทวันว่าคุณ เพื่อให้ดูเป็นการเป็นงานมากขึ้น และเป็นการตอกย้ำฐานะของตนให้นันทวันรู้ได้ว่าเวลานี้เขาคือเจ้านาย ใช่ค่ะ เบญญาภาตอบอย่างกระตือรือร้น พลางเหลือบมองมาริกาก่อนพูดต่อ เบนจี้เห็นว่า ANS ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ดูน่าสนใจมาก แพ็กเกจก็สวย อีกอย่างเบนจี้ก็เป็นแฟน ANS อยู่แล้ว ก็เลยอยากจะรีวิวสินค้าให้ ความจริงก่อนหน้านี้เบนจี้ก็เคยรีวิวสินค้าของ ANS ไปหลายตัวแล้วนะคะ ภาวินพยักหน้าช้าๆ ใบหน้าประดับรอยยิ้มบางๆ ขอบคุณมากครับที่ชอบสินค้าของเรา ถ้าน้องเขาสนใจจะรีวิวสินค้าให้ ผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคุณหน่อย ประโยคหลังเขาพูดกับนันทวันก่อนจะถามเบญญาภาต่อ ไม่ทราบว่าการรีวิวแต่ละครั้งเนี่ยลงสื่อที่ไหนบ้างครับ ถ้าเป็นภาพนิ่งก็มีทั้งบล็อกส่วนตัวและเพจของเบนจี้เอง มีลงใน X และ Instagram แล้วก็ลงที่ห้องโต๊ะเครื่องแป้งในเว็บบอร์ดพันทิปและเว็บรีวิวเครื่องสำอางอีกหลายเว็บค่ะ ถ้าเป็นคลิปก็ลงช่องที่ YouTube ด้วย ซึ่งสื่อโซเชียลแต่ละที่เบนจี้จะมีคนติดตามไม่ต่ำกว่าแสนอยู่แล้ว เบญญาภาตอบด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ ก็โอเคเลยนะ คนติดตามเยอะดี ผมว่าทุกวันนี้สินค้าจะเป็นที่รู้จักได้ ส่วนหนึ่งก็ต้องอาศัยบล็อกเกอร์มารีวิวเครื่องสำอางให้ด้วยแหละ เขายิ้มแล้วหันไปพูดกับนันทวัน คุณลองปรึกษากับทีมการตลาดแล้วกันนะ ว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง ส่วนเรื่องค่าจ้างคุณก็ลองคุยกับน้องเขาดูว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เท่าที่ผมรู้มา ราคาภาพนิ่งกับคลิปจะต่างกันใช่ไหม เขาหันไปถามเบญญาภาอีกครั้ง ใช่ค่ะ แต่ก็มีแพ็กเกจเหมานะคะ คือถ้ารับหมดทั้งภาพนิ่งและคลิป เบนจี้จะลงสื่อทุกที่ที่บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะ เบญญาภาพูดจบก็หันไปมองนันทวันอย่างเป็นนัย ซึ่งอีกฝ่ายก็รู้ทันทีว่าบล็อกเกอร์สาวสวยคนนี้ต้องการบอกอะไรตน ตกลงว่าคุณวีนจะจ้างน้องเขาให้รีวิวสินค้าและเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหมคะ นันทวันถามด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ภาวินจึงยิ้มบ้างก่อนจะตอบ รีวิวอย่างเดียวครับ พรีเซนเตอร์คงไม่ อ้าว ทำไมล่ะคะ พี่คิดว่าน้องเบนจี้เนี่ยเหมาะกับคอลเลกชันนี้ที่สุดแล้ว น้องเขามีคนรู้จักเยอะ ถ้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราพี่ว่ายอดขายต้องพุ่งแน่นอน Are you ready มีพรีเซนเตอร์แล้วครับ ชายหนุ่มหันไปมองมาริกาก่อนพูดต่อ ทุกอย่างมันเรียบร้อยหมดแล้ว ad ใน Facebook ก็ยิงไปแล้ว และผมก็ให้กราฟิกทำแบนเนอร์ทำโปสเตอร์สินค้าอะไรไปแล้ว ผมว่าให้น้องเขารีวิวอย่างเดียวก็พอ แต่ว่า นันทวันจะแย้งขึ้นมา แต่ภาวินชิงพูดขึ้นก่อน และอีกสาเหตุหลักก็คือ น้องเขาไม่ตรงคอนเซปต์ของ Are You Ready ไม่ตรงยังไงคะ พี่ว่าน้องเบนจี้ออกจะสวย แต่งหน้าแล้วขึ้นมากเลย พี่คิดว่าน่าจะให้คนที่มีความรู้เกี่ยวกับเครื่องสำอางหรือการแต่งหน้ามาเป็นพรีเซนเตอร์มากกว่าคนที่ไม่แต่งนะคะ อันนี้พี่ไม่ได้ว่าน้องมะลิไม่สวยนะ แต่พี่หมายถึงความเหมาะสม อย่างเช่นถ้าเราจะโฆษณาผงซักฟอก เราก็ควรจะหาพรีเซนเตอร์ดาราที่แต่งงานแล้วอะไรแบบนี้ น้องมะลิคิดเหมือนพี่ไหมคะ พี่ดูๆแล้วน้องมะลิคงไม่ค่อยชอบแต่งหน้าเท่าไหร่ใช่ไหม มาริกาทำหน้าเหลอหลาก่อนจะพยักหน้า ใช่ค่ะ ไม่ค่อยแต่ง นานๆจะแต่งสักครั้ง แล้วน้องมะลิเคยดูคลิปรีวิวของน้องเบนจี้บ้างไหมคะ นันทวันยังคงซักต่อโดยไม่สนใจท่าทางของผู้เป็นเจ้านาย ซึ่งตอนนี้เขานั่งกอดอกและยิ้มมุมปากอย่างมีเลสไน ไม่เคยเลยค่ะ เผอิญว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยสนใจเรื่องเครื่องสำอางเท่าไหร่ มาริกายังคงตอบไปตามตรง ครั้นพอเหลือบมองเบญญาภา ก็เห็นอีกฝ่ายกำลังมองตนอยู่เช่นกัน ทั้งยังเหยียดยิ้มด้วยสีหน้าอย่างผู้ชนะ อันนี้พี่ขอถามน้องมะลิตามตรงนะคะ น้องมะลิคิดว่าน้องเบนจี้เนี่ยเหมาะจะเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางไหม และน้องมะลิคิดว่าเบนจี้เขาสวยพอที่จะดึงดูดสายตาคนทั่วไป เวลาเห็น ad โฆษณาของ ANS หรือเปล่า มัลลิกาเลิกคิ้วขึ้น พลางหันไปมองชายหนุ่มข้างกาย เห็นเขาทำท่าจะพูดบางอย่าง เธอจึงเผลอลากเท้าไปชนกับรองเท้าหนังของเขาเบาๆใต้โต๊ะอย่างลืมตัว เพื่อไม่ให้เขาพูดอะไร จากนั้นก็เอียงหน้ามองเบญญาภาอย่างพินิจพิเคราะห์ ก็สวยนะคะ ดูแพงดี เธอหยุดพูดเมื่อเห็นเบญญาภายืดคอขึ้นเล็กน้อย อย่างกระหยิ่มยิ้มย่องตามคาด จึงอดยิ้มกว้างด้วยความขบขันไม่ได้ก่อนพูดต่อ ไม่ทราบว่าทั้งหน้าเนี่ยหมดไปเท่าไหร่เหรอคะ ไม่พูดเปล่า มัลลิกายังใช้นิ้ววนรอบหน้าตัวเองพร้อมกับตีหน้าซื่อ ก่อนจะหันไปมองคนที่นั่งก้มหน้าเอามือปิดปากไอโขลกๆอยู่ข้างตัว ครั้นพอมองไปทางเบญญาภา ก็เห็นอีกฝ่ายถลึงตามองตนราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ขณะที่นันทวันนั้นอ้าปากค้างเหมือนตั้งตัวไม่ติด อุ๊ย คืออย่างนี้ค่ะ หนูมีญาติผู้หญิงอยู่คนนึง อายุเท่ากันเนี่ยแหละ เขาชอบทำศัลยกรรมมากเลยค่ะ ทำมาแล้วก็สวยดีนะคะ แต่เห็นว่าหมดไปเป็นล้านเลย หนูเห็นเบนจี้เขาสวยดีก็เลยอยากรู้ค่ะว่าหมดไปเท่าไหร่ มาริกาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อย ทั้งยังยิ้มบางๆ พลางเลิกคิ้วมองคนสองคนตรงหน้าสลับกันไปมา ราวกับกำลังรอคำตอบ แต่ทั้งสองคนยังไม่ทันได้พูดอะไร ชายหนุ่มเพียงคนเดียวในห้องก็กระแอมเบาๆ 2-3 ครั้ง หลังจากตั้งหลักได้แล้ว แม้ว่าใบหน้าและลำคอของเขาจะยังแดงก่ำจากการกลั้นหัวเราะและแกล้งไอกลบเกลื่อน ภาวินสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อตั้งสติ และพยายามปรับน้ำเสียงให้จริงจังมากขึ้น ก่อนถามออกไป คุณหน่อยครับ ในฐานะที่คุณเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์ ผมขอถามหน่อยว่าคอนเซปต์ของ Are You Ready คืออะไร เห็นทีเขาคงต้องทบทวนความจำของผู้จัดการคนนี้เสียหน่อย ว่าตอนประชุมใหญ่ครั้งนั้น ธีมของสินค้าและเนื้อหาสรุปโดยรวมคืออะไร ถึงได้ประโยคที่ว่า Are You Ready มาเป็นชื่อคอลเลกชันนี้ คอนเซปต์ก็คือ สี่คำแรกนันทวันพูดอย่างฉะฉาน ทว่าต่อจากนั้นเจ้าตัวก็มีสีหน้าอ้ำอึ้งและเม้มปากเข้าหากันอย่างชั่งใจ ก่อนพูดออกมาเสียงแผ่ว เครื่องสำอางชิ้นแรกของผู้หญิงค่ะ ครับ แล้วไงต่อ ภาวินไม่คิดปล่อยให้จบเพียงเท่านี้ ยังคงจี้ถามต่อไป Are You Ready เครื่องสำอางสำหรับสาวๆที่เพิ่งหัดแต่งหน้าครั้งแรก ลิปสติก Are You Ready จึงสามารถทาได้ทั้งปาก เปลือกตาและแก้ม เพราะผู้หญิงที่เพิ่งหัดแต่งหน้าคงต้องการความสะดวกและเรียบง่าย ถูกต้องครับ ยังดีนะที่คุณจำได้ ผมนึกว่าคุณลืมไปแล้วเสียอีก และผมก็หวังว่าคุณคงจำความหมายของชื่อบริษัทได้นะ ANS ย่อมาจาก Answer แปลเป็นไทยก็คือคำตอบ แบรนด์ของเราสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับผู้หญิงทุกคน และที่สำคัญ คอลเลกชัน Are You Ready ที่แปลตรงตัวว่าคุณพร้อมหรือยัง ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของคอลเลกชันนี้ก็คือผู้หญิงที่ไม่เคยแต่งหน้ามาก่อน และอยากจะลองแต่งเป็นครั้งแรก ฉะนั้นเราจึงถามลูกค้าว่าคุณพร้อมที่จะเข้าสู่โลกแห่งเครื่องสำอางหรือยัง เขาหยุดพูดพลางมองหน้าผู้จัดการที่มักงัดข้อกับเขาเสมอด้วยสายตากดดัน นี่จึงเป็นคำตอบของผมว่าทำไมถึงให้มะลิเป็นพรีเซนเตอร์ และทำไมคุณเบนจี้ถึงไม่เหมาะ หวังว่าคุณคงเข้าใจ และคงไม่ต้องให้ผมอธิบายเพิ่มใช่ไหมคุณหน่อย ค่ะ เข้าใจค่ะ นันทวันตอบโดยไม่มองหน้าผู้เป็นเจ้านาย แม้เจ้าตัวจะพยายามสะกดความไม่พอใจเอาไว้ แต่สีหน้าก็ยังแสดงออกจนภาวินรับรู้ได้อยู่ดี ดีครับ เข้าใจก็ดี ถ้าอย่างนั้นก็ยึดตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้ละกัน สำหรับเรื่องการจ้างคุณเบนจี้มารีวิวสินค้า คุณก็เอาไปปรึกษาฝ่ายการตลาดดู เอาเป็นว่าตกลงตามนี้นะ คงไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เขายิ้มมุมปากพลางมองคนทั้งคู่ เมื่อได้ยินนันทวันตอบเสียงแผ่วว่าไม่มี เขาจึงลุกขึ้นยืน ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมก็ขอตัวก่อน ขอบคุณคุณเบนจี้มากครับสำหรับวันนี้ หวังว่าคงได้ร่วมงานกัน ชายหนุ่มยิ้มกว้าง อวดลักยิ้มบนแก้มซ้าย ก่อนจะหันไปพยักหน้าให้มาริกาเป็นเชิงบอกเธอว่าการประชุมเสร็จสิ้นแล้ว หญิงสาวจึงลุกขึ้นยืนแล้วเดินตามเขาออกไปจากห้อง หนูไปนั่งรอพี่ในห้องทำงานก่อนเดี๋ยวพี่ตามเข้าไป เขาเดินไปเปิดประตูห้องทำงานให้เธอ จากนั้นก็ปิดประตูไว้ตามเดิม แล้วเดินไปทางฝ่ายบุคคล แจ้งความจำนงของตนเอง ผมขอเอกสารการเซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ พูดจบเขาก็เดินเข้าห้องทำงานของตน เห็นมาริกานั่งรออยู่ที่เดิมจึงเดินไปหา รอสักครู่นะ พี่ให้คนเอาเอกสารมาแล้วล่ะ เซ็นเสร็จแล้วก็ค่อยไปโรงเรียนของน้องชายเรา น่าจะทันเวลาพอดี ชายหนุ่มดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือ ก่อนจะมองหน้าเธอแล้วยิ้ม มาริกาเลิกคิ้วขึ้น ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ถามเขา มีอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมพี่ยิ้มแปลกๆ เขาชี้หน้าเธอพร้อมกับโบกนิ้วชี้ไปมาแล้วว่า ร้ายเหมือนกันนะเรา ร้ายยังไงคะ แค่ถามเท่านั้นเอง ก็หนูสงสัยนี่นา เธอคงปั้นหน้านิ่งต่อไปไม่ไหวแล้ว จึงหลุดยิ้มกว้างออกมาจนได้ และเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นความเจ้าเล่ห์แสนกลจากดวงหน้าใสซื่อนั้น ทำให้รู้สึกว่าได้เข้าใกล้ตัวตนของสาวน้อยคนนี้อีกนิด เธอไม่ใช่หมูในอวยที่จะยอมให้ใครมาข่มเหงได้ ขณะเดียวกัน มาริกาก็ไม่คิดเล่นงานใคร ถ้าหากว่าไม่โดนกระทำก่อน หนูรู้จักกับเบนจี้ใช่ไหม ภาวินถามไปตามตรง ทว่ายังไม่ทันได้คำตอบ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นซะก่อน สัญญาพรีเซนเตอร์ค่ะ พนักงานฝ่ายบุคคลนำเอกสารมาให้ ภาวินจึงรับไปวางไว้ตรงหน้ามาริกา รบกวนขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ พี่จะเอาไปถ่ายเอกสารแล้วเอามาให้เซ็น ได้ยินดังนั้น มาริกาจึงหยิบบัตรประชาชนออกมาจากกระเป๋าสตางค์ยื่นส่งให้พนักงาน จากนั้นก็ก้มหน้าอ่านเอกสารตรงหน้าด้วยความรวดเร็ว ภาวินเห็นหญิงสาวกำลังจดจ่อกับการอ่านเอกสารสัญญา จึงไม่เซ้าซี้ถามเรื่องบล็อกเกอร์สาวคนนั้นต่อ เพราะคิดว่าอย่างไรเสียเขาก็ยังมีเวลาคุยกับเธออีกเยอะบนรถ ระหว่างทางไปโรงเรียนของนฤบดินทร์ แต่แล้วเขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อเห็นมาริกาหยิบปากกาเซ็นชื่อของตัวเองลงไปบนกระดาษแผ่นสุดท้าย ทั้งที่เธอเพิ่งอ่านไปได้แค่แผ่นแรกแผ่นเดียว ที่เหลือเหมือนเธอแค่เปิดผ่านๆ จะไม่อ่านให้ครบทุกหน้าก่อนเหรอ เขาลองถามอย่างเชิง อ่านหมดแล้วค่ะ จากนั้นมาริกาก็พูดถึงสาระสำคัญของสัญญาฉบับนี้อย่างคร่าวๆ จนคนฟังอย่างเขาได้แต่อึ้ง และเมื่อเธอพูดจบ เขาก็ได้แต่พยักหน้าช้าๆแล้วว่า สมราคาเกรดเฉลี่ย 3.98 จริงๆ แต่ระวังนะ สัญญาฉบับนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของข้อผูกมัดก็ได้ หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้นด้วยความสงสัย ก็ในนี้เขียนสัญญาปีต่อปีไว้อยู่แล้วนี่คะ ก็จริงอยู่ที่สัญญาพรีเซนเตอร์น่ะเซ็นปีต่อปี แต่สัญญาบางฉบับน่ะเซ็นครั้งเดียวผูกมัดตลอดชีวิตเลยนะ เรียนจบเมื่อไหร่ถ้าสนใจอยากเซ็นก็บอกพี่ได้ รับรองว่าสิทธิพิเศษและสวัสดิการเพียบ มาริกาเผลอยิ้มออกมาด้วยความเขินเพราะเข้าใจดีว่าสัญญาตลอดชีพที่ชายหนุ่มพูดนั้นหมายถึงอะไร ป่านนี้หน้าเธอคงแดงก่ำไปถึงคอ ใจนึกอยากหายตัวไปจากตรงนี้เพื่อไปตั้งหลักแล้วค่อยกลับมาใหม่ แต่แล้วระฆังช่วยชีวิตของเธอก็มาได้ทันเวลาพอดีเมื่อมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นตามมาด้วยพนักงานคนเดิมนำสำเนาบัตรประชาชนมาให้เซ็น หลังจากมาริกาเซ็นเอกสารทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ภาวินก็พาออกมาจากออฟฟิศเพื่อไปโรงเรียนของนฤบดินทร์ต่อ ระหว่างเดินทางหญิงสาวนึกบางเรื่องขึ้นได้จึงรีบบอกเขา หนูไม่รู้ว่าทางนั้นเขาจะเรียกเงินค่ารักษาเท่าไหร่แต่หนูก็เตรียมมาประมาณ 30,000 เพราะคิดว่าคงไม่น่าเกินจากนี้แต่ถ้าเขาจะเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมพี่วินอย่าเพิ่งไปรับปากเขานะคะให้หนูต่อรองก่อน ได้สิ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องดูด้วยว่าทางนั้นเขาสาหัสแค่ไหนถ้าเรียกแค่ค่ารักษาดั้งหักคางแตกก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะพวกนี้มีใบเสร็จจากโรงพยาบาลอยู่แล้ว แต่ถ้าจะมาเรียกร้องค่าทำขวัญบ้าบออะไรนั่นพี่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงหรอกพี่มีวิธีพูด มัลลิกาพยักหน้าอย่างวางใจเพราะเชื่อว่าภาวินมีวิธีจัดการเรื่องแบบนี้ได้ดีกว่า จากนั้นเธอก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้เขาถามเกี่ยวกับเบญญาภาจึงหันไปมองเขาอย่างชั่งใจ และชายหนุ่มก็คงรู้ว่าเธอมองอยู่จึงเลิกคิ้วขึ้นเป็นเชิงถาม ที่พี่ถามหนูว่ารู้จักกับเบนจี้มาก่อนหรือเปล่านะคะความจริงแล้วยายเบนเป็นลูกพี่ลูกน้องของหนูเองแหละ คนฟังหัวเราะเบาๆและพูดว่า ว่าแล้วเชียว เพราะดูท่าทางรู้จักกันดีแต่ไม่ใช่ในเชิงเพื่อนนะเหมือนคู่อริกันมากกว่าเพราะพี่เห็นเบนจี้เขามองหนูไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ใครจะอยากเป็นมิตรกับมันหนูกับยายเบนน่ะเกิดมาก็เกลียดขี้หน้ากันแล้วค่ะตั้งแต่จำความได้ก็ไม่เคยคุยกันดีๆเลยสักครั้งคงเพราะเกิดปีเดียวกันห่างกันแค่ไม่กี่เดือนแถมยังอยู่บ้านเดียวกันก็เลยมักถูกผู้ใหญ่เอามาเปรียบเทียบกันบ่อยๆค่ะ และบังเอิญว่าหนูดีกว่าในหลายๆด้านยายเบนเขาก็เลยเกลียดหนู ทันทีที่มาริกาพูดจบภาวินก็หัวเราะร่วนพลางยื่นมือไปยีผมเธอเบาๆอย่างหมั่นเคี้ยวแกมเอ็นดูเพราะท่าทางและน้ำเสียงยามที่หญิงสาวชมตัวเองด้วยความมั่นใจนั้นช่างเหมือนกับพราวนภาบุตรสาวสุดที่รักของเขาเหลือเกิน เมื่อกี้หนูบอกว่าอยู่บ้านเดียวกันหมายความว่ายังไง เขาสะดุดใจกับประโยคนี้พลางนึกไปถึงตระกูลคนไทยเชื้อสายจีนบางครอบครัวที่พ่อแม่พี่น้องของฝ่ายชายอยู่ร่วมกันในบ้านหลังใหญ่ เมื่อก่อนตอนคุณพ่อของหนูยังมีชีวิตอยู่หนูกับคุณแม่อยู่บ้านเดียวกับคุณย่าค่ะและอยู่ร่วมกับครอบครัวของคุณลุงหรือพ่อของยายเบนด้วย ดีหน่อยที่คุณอาผู้หญิงอีก2 คนแต่งออกไปอยู่กับครอบครัวสามี ไม่งั้นนะ เธอพูดค้างไว้แค่นั้นเพราะนึกขึ้นได้ว่าตนเผลอเล่าเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังอีกแล้ว ปกติแล้วมาริกาจะระมัดระวังในการเล่าเรื่องครอบครัวของตนให้คนนอกรับรู้ ใช่ว่าเธอจงเกลียดจงชังตระกูลทางฝั่งบิดาเพราะหญิงสาวรักและเคารพผู้เป็นย่ามาก แต่เป็นเพราะเหตุผลส่วนตัวบางอย่างที่สำคัญยิ่งกับความรู้สึกและครอบครัวปัจจุบันของเธอโดยเฉพาะพ่อเลี้ยง จริงสิเอกสารขอฝึกงานน่าจะได้ประมาณอาทิตย์หน้าค่ะถ้าได้มาแล้วหนูจะบอกพี่นะคะว่าจะไปยื่นวันไหนเพราะหนูจะพาเพื่อนไปสมัครด้วย2 คน มาริกาเปลี่ยนเรื่องเพราะต้องการเลี่ยงการพูดถึงครอบครัว และภาวินก็คงรู้ว่าหญิงสาวไม่ต้องการเอ่ยถึงเรื่องนั้นอีกเขาจึงไม่เอ่ยปากเกี่ยวกับเรื่องที่เธอไม่อยากพูดถึง ได้สิจะได้เข้าไปคุยพร้อมกันเลยส่วนเรื่องค่าตอบแทนพี่ไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่พรุ่งนี้จะถามฝ่ายบุคคลให้แล้วกันนะ ทั้งสองคนมาถึงโรงเรียนของนฤบดินทร์ในเวลาต่อมา หลังจากแจ้งธุระกับพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ป้อมหน้าโรงเรียนแล้วภาวินก็นำรถเข้าไปจอดจากนั้นก็พากันยืนหลบแดดตรงที่ร่มใกล้กับรถของตน มัลลิกาส่งข้อความไปบอกน้องชายว่าตนมาถึงแล้ว รอไม่นานนักเด็กชายร่างผอมเก้งก้างก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งเข้ามาหา ภาวินเห็นนฤบดินทร์แล้วก็อดยิ้มไม่ได้เขาหันไปพูดกับหญิงสาวเบาๆว่า น้องชายเรานี่รูปหล่อไม่เบานะ อนาคตคงหัวกระไดไม่แห้งแน่ มัลลิกาหันไปมองเขาแล้วพูดกลั้วหัวเราะ ประโยคนั้นเขาเอาไว้พูดกับบ้านที่มีลูกสาวสวยไม่ใช่หรอคะ ชายหนุ่มยักไหล่ไม่พูดอะไรต่อเพราะนฤบดินทร์เดินมาถึงพอดีเมื่อเห็นอีกฝ่ายยกมือไหว้เขาจึงรับไหว้ทั้งรอยยิ้มก่อนหันไปพูดกับมัลลิกา บอกน้องเราไปหมดแล้วใช่ไหมที่เราเตรียมกันไว้น่ะ บอกแล้วค่ะ พูดจบเธอก็ยักคิ้วให้น้องชาย ห้องปกครองอยู่ทางนี้ครับ นฤบดินทร์ชี้ไปทางห้องฝ่ายปกครองก่อนจะเดินนำทุกคนไปห้องนั้น ระหว่างเดินไปนฤบดินทร์ไม่ได้พูดอะไรแม้แต่คำเดียวจนพี่สาวต้องเป็นฝ่ายถามซะเอง ฝั่งนั้นเขามากันหรือยัง ยังมั้งไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ไม่เห็นบอกอะไร เด็กชายเบี่ยงหน้ามาตอบ เมื่อทุกคนมาถึงฝ่ายปกครองแล้วอาจารย์ที่ประจำอยู่ห้องนั้นก็พาไปนั่งรอคู่กรณีในห้อง ยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรกันผู้ปกครองของอีกฝ่ายก็มาถึงพอดีซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ออดหมดคาบเรียนดังขึ้น ภาวินกับมัลลิกามองมารดาของเด็กผู้ชายที่ถูกนฤบดินทร์จัดการจนหมดสภาพพลางลอบสบตากันเงียบๆโดยไม่พูดอะไร เพราะอีกฝ่ายเดินเชิดหน้าเข้ามาวางท่ากดข่มเต็มที่ อาจเพราะเห็นว่าภาวินยังดูอายุไม่มากส่วนมัลลิกาก็อยู่ในชุดนักศึกษาจึงมองพวกตนอย่างดูแคลน อย่างที่ดิฉันแจ้งให้ทางผู้ปกครองทุกท่านทราบทางจดหมายค่ะ ว่าทางโรงเรียนขอรบกวนเวลาให้มาคุยเรื่องที่เด็กๆทะเลาะวิวาทต่อยตีกันตอนไปเข้าค่ายลูกเสือ และทางฝั่งหัสนัยก็บาดเจ็บจนถึงขั้นต้องเย็บหลายเข็ม ทางโรงเรียนเห็นว่าเรื่องนี้เป็นความผิดร้ายแรงมาก จึงได้เชิญทางผู้ปกครองมาหารือกันค่ะ อาจารย์ผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยและบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นผู้หญิงอายุประมาณ40ปลาย หลังจากทุกคนฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว มารดาของฝั่งคู่กรณีก็พูดเสียงห้วนดังลั่นห้อง ฉันจะเรียกร้องค่าเสียหายและค่ารักษาเพราะลูกชายฉันเจ็บหนักขนาดนี้ ดูสิเนี่ย จะกินอะไรแต่ละทีก็ลำบากเพราะปากแตก จมูกก็หัก คางแตกเย็บตั้งหลายเข็ม เท่าไหร่ครับ ภาวินพูดแทรกขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ สีหน้าดูไม่ยินดียินร้าย แต่ก็ไม่มีรอยยิ้มเช่นทุกครั้ง เขาเบนสายตามองเด็กผู้ชายที่นั่งฝั่งตรงข้าม สภาพยับเยินซะจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นฝีมือของนฤบดินทร์เพียงคนเดียว 100,000 อีกฝ่ายพูดเสียงดังชัดถ้อยชัดคำ พร้อมกับเชิดหน้าขึ้นอย่างคนที่อยู่เหนือกว่า ก่อนพูดอีกว่า และทางโรงเรียนจะต้องทำทันบนเด็กคนนี้ด้วย ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ นิสัยนักเลงหัวไม้แบบนี้ มากไปครับ ผมจะจ่ายตามบิลค่ารักษาพยาบาลที่ทางโรงพยาบาลหรือคลินิกออกให้เท่านั้น และถ้าทางโรงเรียนจะทำทันบนหลานชายผมก็ต้องทำทั้งสองฝ่าย เพราะผิดด้วยกันทั้งคู่ คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง เห็นเห็นกันอยู่ว่าลูกชายฉันเจ็บขนาดไหน แล้วหลานคุณแทบไม่เป็นอะไรเลย ยังจะมาบอกว่าผิดทั้งคู่อีกเหรอ ฉันเรียก100,000น่ะน้อยไปด้วยซ้ำ เพราะถือเป็นค่าทำขวัญลูกชายฉัน ใจเย็นก่อนนะคะคุณแม่ อาจารย์พยายามไกล่เกลี่ยเมื่อเห็นว่ามารดาของหัสนัยเริ่มโวยวายเสียงดัง แต่ภาวินกับมาริกากลับไม่รู้สึกหวาดกลัวหรือขวัญกระเจิง เมื่ออีกฝ่ายใช้น้ำเสียงกระโชกโฮกฮากมาข่มขู่ ทำไมผมจะพูดไม่ได้ครับ ลูกชายคุณเล่าให้ฟังหรือเปล่าว่าด่าหลานชายผมว่าอะไร และเขาชวนเพื่อนมาหาเรื่องหลานผมกี่คน ลูกชายคุณไม่ได้เล่าสินะ ว่าเขากับเพื่อนอีกคนหนึ่งพากันมารุมหลานผมคนเดียว2 รุม 1แบบนี้ผมไม่อยากพูดหรอกนะ ว่าภาษาชาวบ้านเขาเปรียบเป็นอะไร ผมถึงได้บอกไงครับว่าถ้าจะทำทันบนก็ต้องทำทั้งสองฝ่าย ภาวินยังคงโต้ตอบด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยเช่นเดิม แต่ลูกฉันบาดเจ็บขนาดนี้ อีกฝ่ายยังพูดไม่ทันจบ ภาวินก็โพล่งขัดขึ้น มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นี่ครับ ขนาด2 รุม 1ยังคว่ำหลานผมไม่ได้ ทั้งที่หากมองจากรูปร่างแล้วหลานผมผอมบางกว่าด้วยซ้ำ แบบนี้ควรต้องพิจารณาตัวเองนะ ประโยคสุดท้ายภาวินเหลือบมองไปทางหัสนัย และที่สำคัญคือ ลูกชายคุณมาด่าน้องชายฉันว่าไอ้ตุ๊ด ควรจะใส่กระโปรงมาโรงเรียนแทนใส่กางเกง แถมยังบังคับเพื่อนหลายคนในห้องให้ช่วยกันบูลลี่น้องชายฉัน ให้เรียกว่าไอ้ตุ๊ดแทนที่จะเรียกชื่อ ทั้งที่น้องชายฉันไม่ได้เป็นกระเทย ลูกชายคุณก็แค่อิจฉาที่น้องชายฉันหน้าตาดี ก็เลยหมั่นไส้หาทางกลั่นแกล้งเขามาตลอด มาริกาทนไม่ไหวจึงพูดโต้กลับไปบ้าง เธอไม่ชอบคนแบบนี้ ประเภทที่ตัวเองทำอะไรก็ถูกต้อง และไม่เคยผิด ส่วนคนอื่นนั้นผิดทั้งหมด อะไรกัน เรื่องแค่นี้ก็เอามาเป็นอารมณ์ เด็กๆล้อเล่นกันแค่นี้ถือเป็นเรื่องธรรมดาจะตายไป ไม่เห็นจะต้องถึงขนาดมาทำร้ายร่างกายกันเลย มารดาของหัสนัยสะบัดหน้าไปทางอื่น ราวกับไม่ยี่หระกับเรื่องที่มาริกาพูด ไม่แปลกใจเลยนะคะ ว่าทำไมลูกชายคุณถึงเป็นคนแบบนี้ นี่ตาดิน คราวหน้าแกก็เรียกเพื่อนแกคนนี้ว่าไอ้หน้าแก่ไอ้สิวไอ้มะขามข้อเดียวบ้างสิ คุณป้าเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกที่ไปเรียกลูกชายเขาแบบนั้น เพราะเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดา มาริกาหันไปพูดกับน้องชาย ทำเอานฤบดินทร์หลุดขำออกมาจนต้องยกมือปิดปาก ส่วนคนถูกเรียกว่าป้านั้น ตัวสั่นหน้าเกรง ชี้หน้ามาริกาด้วยความโกรธ นี่เธอ ทุกคนหยุดก่อนนะคะ ฟังอาจารย์ก่อนค่ะ คือทางโรงเรียนได้ไต่สวนเรื่องนี้มาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวาน รวมถึงซักถามนักเรียนหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย สรุปว่าผิดกันทั้งสองฝ่ายจริงค่ะ เพราะหัสนัยก็ไปเรียกนฤบดินทร์แบบนั้นจริง และยังบังคับให้เพื่อนหลายคนเรียกตามด้วย ถ้าไม่เรียกจะถูกหัสนัยทุบ ซึ่งตรงนี้อาจารย์ขอพูดตามตรงนะคะ ว่าไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีนัก รบกวนคุณแม่ช่วยตักเตือนด้วยนะคะ มารดาของหัสนัยหน้าเสียไปเล็กน้อย แต่ก็ยังเชิดหน้าอยู่เช่นเดิม แล้วเด็กอีกคนล่ะคะทำไมไม่เห็น ชินภพลาป่วยค่ะ จากการสอบถามนฤบดินทร์บอกว่าชินภพพยายามจับแขนล็อกไว้ เพื่อให้หัสนัยต่อยได้สะดวก แต่ทำไม่สำเร็จเลยวิ่งหนีไป ถ้าดูจากรูปการแล้วหัสนัยเป็นคนเริ่มเรื่องก่อนค่ะ และที่อาจารย์เชิญผู้ปกครองมาวันนี้ ก็เพื่อให้มารับทราบข้อเท็จจริงของเหตุการณ์ ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลนั้น อาจารย์ยังพูดไม่ทันจบประโยค มารดาของหัสนัยก็โพล่งขัดขึ้น ไม่รู้ล่ะ ยังไงฉันก็จะเรียกค่าเสียหาย100,000ผมบอกแล้วไงครับว่าผมจะจ่ายตามใบเสร็จค่ารักษาจากโรงพยาบาลเท่านั้น ถ้าอยากได้นอกเหนือจากนั้น คุณก็ไปตั้งทนายฟ้องร้องเอา ผมก็จะฟ้องทางคุณด้วยเหมือนกัน ในข้อหาหมิ่นประมาททำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง คุณไม่รู้เหรอครับว่าการบูลลี่ในสมัยนี้น่ะมันอันตรายแค่ไหน เพราะมีเด็กนักเรียนฆ่าตัวตายกันทุกปีจากปัญหานี้ เมืองนอกเขาซีเรียสกันมากนะครับ และหลายประเทศเขาก็พยายามแก้ปัญหากันอยู่ อีกอย่างนะครับ ฟังจากที่อาจารย์เล่ามา ถ้าคุณเรียกหลานผมว่านักเลงหัวไม้ ผมว่าลูกชายคุณก็ไม่ต่างอะไรกับมาเฟียเหมือนกัน ภาวินยิ้มบางๆ ไม่นำพากับอาการโกรธจนหน้าดำหน้าแดงของอีกฝ่าย เขาหันไปพูดกับอาจารย์ด้วยท่าทีนอบน้อม ผมคิดว่าทางอาจารย์คงเก็บใบเสร็จค่ารักษาเอาไว้อยู่ เพราะวันที่เกิดเรื่องก็เป็นตอนที่เด็กๆเข้าค่ายอยู่ต่างจังหวัด ถ้าผมจะรบกวนถ่ายสำเนาให้หน่อยจะได้ไหมครับ ได้ค่ะ อาจารย์จะจัดการให้นะคะ ส่วนเรื่องทำทันบนนั้นก็แล้วแต่ทางโรงเรียนจะตัดสิน เพราะผมเชื่อว่าโรงเรียนมัธยมระดับนี้จัดการทุกเรื่องอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ชายหนุ่มยิ้ม พลางยกมือตบบ่านฤบดินทร์เบาๆ สอบสวนแล้วเรื่องยังไม่ถึงขั้นทัณฑ์บนค่ะ อย่างที่อาจารย์แจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าที่เชิญผู้ปกครองมาก็เพื่อให้รับทราบว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นเท่านั้น เพื่อที่ทางคุณพ่อคุณแม่จะได้ช่วยสอดส่องดูแลเด็กๆค่ะ ฉันไม่ยอมให้เรื่องจบแค่นี้แน่ คุณไม่รู้ซะแล้วว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร ฉันมีญาติเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ถ้าเขารู้ว่าหลานเขาถูกทำจนเป็นแบบนี้คงไม่ยอมแน่ คอยดูเถอะ มารดาของหัสนัยลุกขึ้นยืนแล้วพูดอีกว่า ตกลงจะจ่ายเท่าไหร่ อาจารย์ก็ช่วยเป็นธุระให้ฉันด้วยก็แล้วกัน ฉันคงอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะฉันไม่อยากคุยกับคนแบบนี้ มันเสียเวลา ไปตะบูมกลับบ้าน พูดจบก็เดินไปทางประตู ภาวินจึงพูดขึ้นลอยๆ เด็กน่ะ เป็นกระจกสะท้อนผู้ใหญ่นะครับคุณ เลี้ยงเข้ามาแบบไหน โตขึ้นเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ เก็บเอาไปคิดเป็นการบ้านแล้วกันนะครับ ว่าอนาคตลูกชายคุณจะเป็นแบบไหน อายุแค่นี้ก็รู้จักข่มขู่เพื่อน ยกพวกไปทำร้ายร่างกายกันละ โตขึ้นก็ไม่รู้จะ up level ไปถึงขั้นไหน มารดาของหัสนัยกระทืบเท้าเดินจากไป พร้อมกับปิดประตูเสียงดัง มัลลิกาหันไปมองหน้าน้องชายแล้วกรอกตามองเพดาน เบะปากเล็กน้อย ภาวินหันไปเห็นพอดีจึงอดยิ้มออกมาไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นอาจารย์ขอตัวไปถ่ายเอกสารใบเสร็จก่อนนะคะ ต้องขอบอกคุณอาก่อนค่ะ ว่าตามปกติแล้วหากเป็นอุบัติเหตุ ทางโรงเรียนจะจ่ายค่ารักษาให้ เพราะเด็กทุกคนจะมีประกันอุบัติเหตุอยู่แล้ว แต่เรื่องนี้เป็นการทะเลาะวิวาท ดังนั้นจึงไม่อยู่ในขอบข่ายของประกันค่ะ หวังว่าคุณอาจะเข้าใจนะคะ ผมเข้าใจครับอาจารย์ ขอบคุณมากครับ คล้อยหลังอาจารย์ฝ่ายปกครองแล้ว ภาวินก็หันไปพูดกับคนต้นเรื่องด้วยน้ำเสียงหยอกเย้า เฮ้ย ไอ้หนุ่มน้อย นี่เราเป็นลูกศิษย์บัวขาวหรือเปล่าเนี่ย ตัวแค่นี้แต่เล่นฝั่งนั้นซะน่วมเลย นฤบดินทร์ไม่ตอบ ได้แต่ยิ้มกว้างและส่ายหน้าช้าๆแทนการปฏิเสธ ซึ่งพอภาวินเห็นรอยยิ้มของอีกฝ่าย ก็อดมองเลยไปทางหญิงสาวที่นั่งถัดไปจากเด็กชายไม่ได้ เพราะจะว่าไปแล้ว หากมองดีๆ สองพี่น้องคู่นี้หน้าตาคล้ายกันมาก จนแทบจะเหมือนฝาแฝดก็ว่าได้ แต่มัลลิกากับนฤบดินทร์คนละพ่อกันไม่ใช่หรือ